สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าเช้าวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยส่งกำลังใจกันตอนเช้าๆนะคะ เราไม่ได้ทำคลิปส่งกำลังใจให้กันมา นานสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าเนื่องจาก เราก็ไม่ค่อย มีเวลานะคะ ได้ทำคลิปสักเท่าไหร่นะคะ ทุกคนจ๋า ช่วงนี้ก็ช่องนี้ก็จะ ส่งคลิปยาววันละ2คลิปบ้าง3คลิปบ้างนะคะ แล้วแต่โอกาสนะคะทุกคนจ๋าแต่นะคะในทุกๆเช้าในทุกๆวันของเรา เราก็จะส่งงานให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นแชร์ไปที่สตอรี่นะคะ ทุกคนจ๋าข้อความนะคะ ภาพนิ่งนะคะ คลิปสั้นคลิปยาวนะคะ ทุกคนจ๋า5ข้อนี้นะคะ ในแต่ละวัน ถึงเรางานยุ่งมากแค่ไหนนะคะ ทุกคนก็อยากให้ส่งงานตรงนี้ให้ครบนะคะ ถ้าเราส่งครบในทุก5สเต็ปนี้แล้ว เราอยากเสริมนะคะ อยากเพิ่มตรงไหน ถ้าระบบแจ้งว่า ข้อความรูปภาพหรือคลิปสั้นคลิปยาว ตรงไหนที่ระบบดันนะคะเพื่อนๆจ๋าก็อยากให้เพิ่มคลิป เพิ่มรูปภาพ เพิ่มข้อความตรงนั้นมากขึ้นนะคะ ทุกคน ในแต่ละวันแต่ละอาทิตย์นะคะ ระบบก็จะแจ้งเราอยู่แล้วว่า ระบบดันช่อง การสร้างรายได้ช่องไหน ไม่ว่าจะเป็นข้อความนะคะ คลิปสั้นคลิปยาวรูปภาพนะคะ หรือสตอรี่นะคะ เขาก็จะมีข้อมูลแจ้งให้เราอยู่แล้วนะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ได้หมั่นเข้าไปดูที่เดชบอร์ดนะคะ ทุกคนจ๋าเราก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมไปในแต่ละจุดนะคะ ทุกคน การส่งคลิปนะคะ ไม่อยากให้ วันนี้เหนื่อยจังเลยไม่ไหว ก็คือไม่ทำคลิปส่งนะคะ อยากให้เรามีคลิปสำรองไว้นะคะ ไม่ว่าเราจะงานยุ่งมากแค่ไหน ก็อย่างน้อยนะคะ ให้เรามาส่งคลิปให้ครบ ใน 1 วัน 5 สเต็ปนี้ก่อน ถ้าเราไม่เหนื่อยมากหรืออะไรยังไงนะคะ ค่อยเพิ่มนะคะ เพิ่มเป็นข้อความมากขึ้นนะคะ ถ้าระบบแจ้งเตือนว่าการสร้างรายได้ของเราได้จากข้อความ เราก็เพิ่ม ถ้า ระบบแจ้งว่ารูปภาพ มีรายได้ที่ระบบกำลังดันอยู่ เราก็เสริมไปตรงนั้นนะคะ แต่ถ้าคลิปไหนนะคะที่ระบบ แจ้งการสร้างรายได้น้อยลงนะคะ เราก็ส่งงานตรงจุดนั้นให้ครบนะคะ ทุกคนจากช่องนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าช่วงระยะเวลาหนึ่งเห็นเราลงข้อความเยอะขึ้น หมายความว่าช่อง นี้ก็คือถูกดันข้อความอยู่ประมาณนั้นก็จะลด ลดตรงจุดอื่นลง แต่ว่าเพิ่มอีกจุดหนึ่งที่สร้างรายได้ได้ดีกว่านะคะ ทุกคนจ๋าไม่ว่าจะเป็นข้อความนะคะ รูปภาพนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่องนี้ระบบก็จะดันเราก็เลยจะหมั่นลงข้อความกับรูปภาพเสียมากกว่ากับคลิปสั้นคลิปยาวเราก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ส่ง เราก็มี limit ที่จะส่งในทุกๆวันนะคะเพื่อนจ๋าอยากให้ทำกันอย่างนี้เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวกนะคะ ทุกคนจ๋า สำหรับคลิปนี้นอกจากส่งกำลังใจแล้วนะคะ ก็จะชวนเพื่อนๆมาดื่มกาแฟดำกันตอนเช้าๆค่ะ ดื่มด้วยกันเลยค่ะ